สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ ใคร ก็คือคุณจะลดเอฟเขาไม่รู้เลยนะครับ แต่ขอให้ผมต้องให้เสื้อที่ก็ผมอยากให้เขาขอให้เขาโปรโมทช่องให้ผมมากกว่านะ <laughs> เขาให้ผู้ติดตามมากกว่าผมอีก1,000ครับ ถ้าเทียบกับคุณการหรือคุณ GNZQ ก็ คุณ GN เป็นเศษหนึ่งส่วนล้านครับ ส่วนของผมก็เศษหนึ่ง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 ส่วนล้านครับ ซึ่งก็มาดูสักคลิปแล้วกัน ก็ไหนๆก็มาโปรโมทแล้วเขาขอผมโปรโมทนะงั้นก็เอาคลิปที่สั้นๆหน่อยแล้วกันจะได้คลิปนี้ไม่จบนานนะ ก็ลองดูสักช็อตแล้วกันนะครับ เฮ้ยอย่าเก่ง สอนบ้างดี รักษาจริง คุณอ่านว่าอะไรอ่ะ งั้นก็น่าจบคลิปเป็นแค่นี้นะว่าแต่คุณจีสายหลุดยังอ่ะ อยู่ไหนแล้วอ๋อกดออกมาทำไมวะ นี่ครับเจ้าคนนี้ครับ ก็ฝากติดตามเลยนะ นี่ใครอ่ะ อัดอยู่ นี่ใครวะ อีกช่องหนึ่งเขาเหรอ กลับก่อนครับ เราไม่ได้โปรโมทเขา โปรโมทคนนี้ครับ งั้นก็ขอจบคลิปนะครับ สวัสดีบายครับ สวัสดีครับ อ๋อ ลืมบอกไป ผมจะไม่เปิดชื่อจริงนะครับ ให้ชื่อย่อขึ้นต้นว่ากิฟต์นะ ชื่ออาจจะเหมือนผู้หญิง แต่ผมไม่ใช่ผู้หญิง บายครับ สวัสดีครับ